โอซึโซสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ในที่สุด ฟรี Title Update สาม นะครับผม Final Fantasy สิบสี่ Collab กับ Monster Hunter Wilds ก็มาแล้วนะครับผม ผมเห็นคลิปก็เลยจะมาทำ reaction ก่อนแล้วเราจะมาคุยกันว่าช็อตไหนมีอะไรที่ทำให้ผมว้าวบ้างนะครับ ไป ลุย Capcom นี่เราเห็นภาพมาก่อนแล้ว อันนี้ผมเห็นภาพมาแล้วนะครับว่ามีเจ้าโอเมก้ามา และเฮ้ยเดี๋ยว เกสอดอู้เท่เท่มากโอ้โห หูแตกกันหมดอุ้ยอาวุธแป๊บนึงเมื่อกี้เห็นสี่อาวุธอ่า Monster Hunter Wilds X Final Fantasy เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เปิดบาเรีย เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไป
I'll take care of it.
ไอ้น้อง เฮ้ย อันนี้ emote ใหม่แน่เลยเขาเรียกอะไรนะเออเฮ้ยไม่ใช่โจมตีได้หรอ ฮะ เดี๋ยวเกมอะไรวะเนี่ย แต่ map map มันคือ map ไอ้นั่นนะเอ้า เฮ้ยโอ้โหมีหลายสถานะด้วย โอ้ต้านสถานะต้องเข้า โอ้โหเท่เกิน เออ special collab นะครับผม Monster Hunter Wilds อันนี้อันนี้อันนี้ถึงจะเป็นพวกเอ่อ emote เสริมอุ้ยมีหั่นเนื้อ อันนี้ Official ปล่อยมาแล้วนะครับ <gasps> และ Arch Temper ตัวใหม่ ตัวส้ม ไม่ใช่ตัวใหม่ตัวส้มเออเออใช่ Arch Temper ถูกละ อ่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ ฟรี Title Update จะมาในวันที่ยี่สิบเก้า ว้าว Title Update สี่ โอ้ ไม่รู้แต่เท่มากก๊อกมาซีออสไม่รู้จัก อือ อุ้ยมา December หนึ่งนะอันนี้เดือนสิ้นเดือนเก้าแต่อัปเดตสามสิ้นเดือนเอ้ยสิบเดือนสิบสองอัปเดตสี่ว้าว ก็คือเราจะมีเวลา นั่งเล่นกับ ตัวส้มแล้วก็ เพลินๆกับ Final Collab ไปประมาณ สามเดือนมะ อันนี้ไงเนี่ยเดือนเก้าจะเป็น Title Update สาม Final Fantasy นะครับผมส่วน Title Update สามอ่ะในวันนั้นจะมีตอนเดือนสิบใช่ไหมจะเป็น เจ้านูด้าส้มนะครับผมแล้วก็ อันนี้อะไรนะ Special Event เอ้ย Seasonal Event อะ น่าจะเป็นธีมเท่าที่ดูนะเท่าที่ดูจากทรงนะครับโอ้ยหัวผมบางนี่หว่าผมลืมเห็นหนึ่งขยับตัวกัน อ่ะไว้ตรงนี้แล้วกัน นะครับเนี่ยเท่าที่เห็น Dream Spell นะครับผมเมืองมันจะดูคล้ายๆกับมีความเป็นฮาโลวีนนะเออมีใหญ่ๆยืดๆกลมๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นนี่เลยนี่ก๊อกมาซิออสจะมาในเดือนธันวานะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ดีกว่า <laughs> นะเออประมาณนี้นะครับ expand end game content เฮ้ยรอคาดหวังอันนี้นะ end game content จะได้เห็นอะไรบ้างนะครับผม อืม โอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่างที่ เราน่าจะรู้กันหรือใครอาจจะไม่รู้นี่ครับโอเมก้าจาก Final Fantasy สิบสี่ นะครับ เออ กับชุดใหม่ของเราสุดเท่ และน้องโจโกโบที่น่าจะต้องเติมซื้อมั้งหรือเขาให้ฟรีวะนี่ขอพอตรงนี้ก่อน อันแรกคือชุด นะครับมีชุดนี้แล้วก็แป๊บนึงทำไมภาพมันเตกวะ เออปรับเป็น โฟร์ เค เลยอะ นี่จะได้สวยๆหน่อย อันนี้ชุดเก่านะนี่ชุดเก่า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 แสดงว่า รอบนี้คนที่ได้ของคือดาบใหญ่ โอ้โหนึกว่าให้ทุกคน ไม่เหรอ แต่ชุดเท่มากอะ่ะ เนี่ยแล้วก็มีแบบไอ้ระบบอันนี้คือนั่งเมื่อกี้เขาทำท่าคืออะไรอะ่ะเหมือนแพรรี่เลยครับเดี๋ยวดูนึงนะ นี่คือบล็อกเฉยๆส่วนไอ้หมัดนี่คือนี่แพทไออันนี้ครับ offensive การ์ดครับโป๊เข้าไป อ่าแล้วก็อันนี้คือยิง อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในสล็อตเหมือน ของไอ้นี่นะของชื่ออะไรนะ ไอ้ที่ collab กับ Street Fighter ครับจำคำไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ นะแล้วก็อันนี้โยนยิง beam ใช่ไหมจากนั้น มันมี cleave ออกมาด้วยนะเมื่อกี้ คือเนี่ยมัน มันมีความแบบ ฟันเป็นคลื่นม่วงๆออกไปดูนะเห็นปะ คือเหมือนผมไม่แน่ใจแต่อาจจะเป็นพวก additional damage หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลดูเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ กาดได้นี่แล้วก็เอ่อชุด น้องแมวน่าจะเป็นนั่นแหละ โจกบตัวจิ๋วส่วนอันเนี้ย ทึ่งมากตรงที่ เรากลายเป็นนักเวทได้ด้วย มอนมีการสั่นสะเทือนแล้วก็อันนี้เนี่ยเห็นไหมไล่เวทอีกแบบหนึ่งปุ้งเป็นเวทลม เหมือนใน Final เลย เนี่ยยิง beam ยิง beam ก็มี damage ดู Mock of the Age เฮ้ย แสดงว่าจะ collab เหมือนไอ้นี่เลยน่ะไอ้ Street Fighter ที่เอามาใช้เป็นอาวุธได้ครับ ส่วนอันนี้ก็เนี่ยดูดิติดสถานะ ขึ้นแบบ ขึ้นเป็น Final Fantasy เลย นี่แล้วก็ครีฟม่วง ประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็นอกจากนั้นก็ ท่า pose นะ นี่ก็ท่า pose นี่ pose ตามเจ้าต้นกระบองเพชรนะครับ ชุดนี้น่ารักมาก นี่แล้วก็เนื้อนะฮะ นี่แล้วก็ท่า pose อื่นๆแล้วก็นูด้าส้มมานะเออประมาณนี้นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือ ก๊อก ก๊อกมาซีมาซีออสนะครับอืมซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น Elder Dragon ป่ะ เหมือนเอ่อใครวะน้องน้องน้องเต่าน้องเต่าเกาะลาวาไม่รู้นะผมเห็น แวบๆหนึ่งก่อนเข้ามาดูนะครับประมาณนั้น อืม ตอนนี้แหละครับโอ้โหเตรียมตั้งหน้าตั้งตารอนะครับอีก น่าจะ อาทิตย์หนึ่งก็จบแล้ว <laughs> รับชมไลฟ์สดก่อนใครได้ที่ Nkioo Channel